ลองปล่อยเป็นชุด แล้วไม่พูดให้ช้าผมไม่อือแล้วไม่อาพูดอ้อม ผมชื่อชายใหญ่ ไม่ใช่ชายยอมยอม ละคลายเบี้ยวอะเดียวบ้อมจำเบ้า ไอ้ชายใหญ่มันเมา ติดเหล้าติดมา เพราะมีคนหาเอามาให้ ร้องเสพเล่นๆว่ามันจะเป็นอย่างไร เมาแล้วเป็นอะไรไปหรือเปล่า ตอนเสพทีแรกเขาก็มาแจกให้ลอง เสพได้เราไม่ต้องเสียตังค์ เพราะเราติดของ สักสองสามครั้ง แล้วก็ต้อง จ่ายตังค์ซื้อข้าว ความอยากรู้รส อยากทดอรอง สุดท้ายเลยก็ต้องเสพติด ยาบ้ารุนแรง อะไรมันแพลงฤทธิ์ และกลายเป็น ยาพิษแผดเผา คนมีปัญญา หนายกย่อง ถูกล้างสมองมืดมิด ไม่ลืมหูลืมตาเป็นทาสยาเสพติด หางูนงานหางุดหงิดอังงี้เงา นักอาณาฝีมือเด่น กลายเป็นอดีตเพราะว่ายา เสพติดต่างๆเดียวฮันนี้ไอ้ใหญ่ให้มันเสพมาได้ทุกอย่างหาเสพไม่มีวันสางวันเศร้า ได้เสพแล้วสบาย ใจเบิกบาน ข้าวปลาอาหารเราไม่ห่วง อาซอยเดือนซอยอาดาวสาวดวง เราไม่ง่อยเราไม่ง่วงเราไม่เหงา อาซอยเดือนซอยอาดาวสาวดวง ให้มันไม่ง่อยเราไม่ง่วงเราไม่เหงา ผมเสพจนชิน ฮะละตั้งฝิ่นกัญชา ผงข้าวพร้อมก็ชินและตั้งฝิ่นกัญชา ยาอีอายามาหาเสพหมด แต่วันนี้ขาดยา น้ำตาต้องหยด อาแก้เสียนอาเปลี่ยนรถมาเป็นเรา ลิเกเมาเล่นเล่น อะไรไม่เป็นอะไร แต่ขับรถรู้ไหม อาห้ามเมา โอ้ โอ้ย ยา ยาอยู่ไหนอะ ยา